สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับปานไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้ปานจะอ่านพระสูตรลำดับการหลุดพ้น เมื่อเห็นไตรลักษณ์ ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรา เนตังมะมะ นั่นไม่ใช่เป็นเรา เนโสหมัสมิ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะเมโสอัตตา เธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ด้วยประการดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมไม่มี เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิไม่มี อปรันตานุทิฏฐิทั้งหลาย ย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิไม่มี ความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายกำหนัดในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสัง ในสังขาร ในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้ว จิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่ จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดี จิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้ง ย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีก ดังนี้ จบแล้วนะคะ แม้เพียงสักบทเดียว ขอให้เพื่อนๆ คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไปตราบกาลปาวสานเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ปานก็ลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ